สวัสดีครับวันนี้ หยุดแล้วต้องเที่ยวนะครับ มาไม่ไกลเท่าไหร่เพราะมาที่นี่นะครับ วัด โสธรวรรามวรลารามวรวิหารวัดโสธรวรวารามวรลารามวรวิหารโอ้ยพูดไม่ถูก โอเคไปจ้ะ ทำบุญกันดีกว่านะครับวันนี้วันหยุดนะครับไป คนเยอะและรถติดปกติ ว้าว สวยจัง ไปกันไปกัน โอเคนะครับเราก็ไหว้พระเสร็จแล้วนะครับ สรุปชื่อว่าอะไรนะวัดโสธรวรารามวรวิหาร กว่าจะอ่านภาษาไทยถูกนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน ว่าจะไปคาเฟ่ไหนต่อสวัสดีหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพูดได้แล้วนะครับโอเคไป เดินทางกันต่อนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่ชื่อ Woody Haus เหรอ HAUS อ่านว่าอะไร Haus Woody Haus มั้ง House เหรอคะ ไม่รู้ค่ะโอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศนะครับว่าหน้าตาของคาเฟ่ที่ฉะเชิงเทราที่เรามาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไป นะครับ เนี่ยเขาเขียน Woody Haus อ๋อแต่ว่าเป็น HAUS ข้างนี้นะครับ โอเค นี่นะครับข้างนอก ประมาณนี้แต่ว่าข้างในผมน่าจะ ไม่ได้เข้าไปถ่ายเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแทนว่า ข้างในหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ครับก็คืออีกส่วนหนึ่งที่ร้านนะ ก็คือตรงโน้นก็ตรงโน้นนั่นแหละ โอเคตอนนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับ ไม่กลับสิจะไปที่พระพิฆเนศนะจ๊ะ ไป เที่ยวต่อ สวัสดีครับตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับอุทยานพระพิฆเนศนะครับทุกคน นั่นไงนะครับพระพิฆเนศองค์ยืนนะครับน่าจะเป็นที่ ใหม่ไหม ใหม่อยู่ใช่ไหม
นานแล้วค่ะ
เอานานแล้วเหรออ๋อแสดงว่าผมเพิ่งมาแหละ
มีนานแล้ว
โอเคนะครับนั่นนะครับอันนี้คือ
นะ
ข้างหลังนะครับเดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันเลยจ้าแค่นี้นะจ้า
ของหนุ่ม
พอแล้วจ้า เราก็จะเดินเข้าอุทยานกันนะครับ ก็เดินจากตัว
ตรงนั้นคืออะไร
ที่จอดรถไกลอยู่พอสมควร
ไปฉี่ก่อนไหม
ใช่เดี๋ยวเราไปห้องน้ำก่อนเพราะเราปวด
น่าจะ
ฉี่นะครับ
นี่ไงห้องน้ำ
อ๋อ
เป็นอินเดียดีไหม
ครับไป เดี๋ยวไปห้องน้ำกันนะจ๊ะ โอเคไปห้องน้ำกันก่อนบ๊ายบาย นี่นะครับมาแล้ว เราก็จะเดิน ขึ้นไปหูแดด แรงกล้ามากแดดวันนี้ สุดๆ
ทางเข้าด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการท่าน
อ๋อมีตรงนั้นด้วยเหรอ
ทางออกเดินตรงไปเลยนะครับอย่าเดินสวนกับทางเข้า
นี่ อ๋อ
ด้านหน้าจะมีร้านกาแฟวิวสวยๆไว้บริการท่าน
ว้าว มาแล้วนะครับ สวยมาก สวยมากและร้อนมาก ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 2ก็ยังแดดจัดอยู่นะฮะ ไป สุดยอด สวยมากสูงด้วย นี่ก็คือหนู ข้างๆ โอเคนะครับใครจะมาก็เชิญมาได้เลย อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะโอเค นี่ครับคาถาบูชาพระพิฆเนศนะครับ เดี๋ยวให้ท่อง โอเค เดี๋ยวผมลบล่มอยู่ โอเค ไหนหันมาสิ ที่นี่ครับหลังจากที่เราไหว้ องค์พระพิฆเนศแล้วนะครับเขาก็ให้ เดินมาเพื่อ จะได้เจอกับ คาเฟ่นะครับ คนเยอะมาก อ๋ออันนี้อยู่ใกล้ แม่น้ำด้วย แม่น้ำอะไรไม่รู้บางปะกงป่ะ อ๋ออันนี้เจ้า แม่กวนอิมอ้วนไปไหว้ไป นะครับ โอเค อ๋อ นี่นะครับวิวข้างหลัง ข้างหน้าองค์พระพิฆเนศนะครับ อ๋อร้อนอ๋อ เรียกว่าคาเฟ่คาเฟ่อยู่ตรงนู้น เดี๋ยวค่อยว่ากันไปตอนนี้เรามาคาเฟ่ท้ายแล้วนะครับชื่อ อะไรอะ อารยาเหรอ อารยาคอฟฟี่ เข้าไปก่อน ถ่ายมุมนอกก่อน อ๋อนี่เป็น โนโนนะครับโอ้ ไปตามเข้าไปในคาเฟ่
A few moments later.
ดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ฮาราจูกุชื่ออย่างนั้นใช่ไหม ฮาราจูกุคาเฟ่นะครับแต่ว่ามันไม่ใช่คาเฟ่ซะทีเดียวมันเป็น หลายอย่างอ่ะซึ่งข้างหลังก็เป็น อะไรสวนสนุกปะ ส่วนตรงนู้นก็เป็นคาเฟ่นะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเหมือนคาเฟ่ ไม่รู้เพิ่งเคยมาไปดู กันว่าข้างในมีอะไรนะจ๊ะทุกคนไป มีหมาตรง สถานีรถไฟด้วยนะ
<laughs> น่ารักนะ
น่ารักอ่ะ
เขาให้เช่าชุดถ่ายอะไรนะ ชุดญี่ปุ่น
อ๋อมันเป็นสถานที่ถ่ายรูปนะครับ ก็ไปหารีวิวเอาตามช่องคนอื่นก็ได้
แรงบันดาลใจของสวนญี่ปุ่น
ไม่ซีเรียส สวยดีสวยดี ถ่ายรูปกันมาดีกว่านี่ก็คือ เอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ก็คนมาก็เยอะอยู่แต่ว่ามันไม่กระจุกกันเพราะว่ามันเป็นสถานที่ใหญ่นะครับ ซึ่งเราไม่สามารถเอาโดรนบินขึ้นมาได้ บินขึ้นไปถ่ายให้ได้เพราะว่าเราไม่มีโดรนนะครับเรามีแต่กล้อง โอเค เดินรอคุณผู้หญิงกันก็ได้ ก็สวยดีนะ แต่ว่าอากาศร้อนมาก ไม่ใช่ร้อนไปหน่อยอะร้อนมากนะครับ อันนี้คือวิธีล้างมือ ล้างมือซ้าย ล้างมือขวา กลั้วปาก แล้วก็ กระบวยอะไรเอามาขึ้นทำความสะอาด แล้วก็วางกลับที่เดิม จริงๆก็ไม่ต้องทำก็ได้ โอเค สวยงาม เอาไว้ถ่ายรูปอย่างเดียว โอ้สุดยอดเลย แล้วก็มีคาเมนไรเดอร์วิ่งไปแล้วป๊อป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  โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยไปจุดอื่นกัน ส่วนนี้เป็นห้องน้ำนะ โอ้อากาศมัน สดใสเกินไปอ่ะหมายถึงว่าเมฆไม่มีเลยอ่ะ โคตรโหดอ่ะ โอเคนะครับ เรากดอัดยังออกกดอัดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเดิน ดูรอบๆว่า มีอะไรบ้างนะ นี่ ได้ ไป ส่วนเขาเรียกห้องน้ำที่นี่ก็เก็บ5 บาทนะครับ ไป ดูชินคังเซ็นกัน นี่คือ วาดภาพวาดฝาผนังนะครับ ทั่วๆของ ฮาราจูกุ แล้วก็มีน้ำ ให้เดินตกเล่นกันได้นะครับ แล้วก็มีเสียงเด็กร้องด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็มีดารุมะ จริงๆมุมถ่ายรูปก็ถ่ายได้ทุกที่นั่นแหละ ก็มีโกคาร์ทด้วยนะครับ แล้วก็มีม้า อ๋อนี่คือร้านรวงทั่วไป โอเค ไปเดินดีๆ เดี๋ยวตกน้ำ อ๋อไม่ไหวละ โอ้แดดร้อนกูก็จะเล่นเนาะ อันนี้ก็ วาโก้จากญี่ปุ่น <laughs> โอเค น่าจะประมาณนี้อ่ะ ใช่ เดี๋ยวเดินไปให้ทั่วๆก่อนแค่นี้นะครับ เดินเข้ามาในโซนของเล่นไง แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นเท่าไหร่ มีอะไรหายากไหม ไม่มี โอ้ อันนี้หมดยัง เฮ้ย เหลืออยู่ น่าโดนนะเนี่ย อันเนี้ย250 บาท เอ็กเซีย ดีนาเมส เฮ้ย มีนี่ด้วยฮะ โอ้ อันนี้ก็250โอ้ โอ้มีดราก้อนบอลด้วย แพงอยู่นะ200 150 250เอ้ยมีดิจิมอนด้วย ก็ยังเหลืออยู่ ดิจิมอน150 บาท อารมณ์ประมาณนี้หมดแล้วเครื่องเล่น ไป ไปกันเถอะ อยากได้เอ็กเซีย อ๋อนี้อยู่นี่เหรียญ เครื่องแรกอยู่ตรงนี้ โอเคช่างหัวมัน หมดแล้ว ไป ไม่มี ATM นะแถวนี้ ไป ครับ จำชื่อไม่ได้แล้วของสตูดิโอจิบิใช่ปะ น่ารักอ่ะไป นี่นะครับคนก็เริ่ม เยอะสำหรับ ตอนช่วงเวลา4 โมงเห็นไหมเนี่ย4 โมงเนี่ยคนไม่เยอะแต่ว่าแดดก็ยังร้อนเหมือนเดิม ไปดูว่ามีร้านอะไรกินบ้าง บิงซู แล้วก็ร้าน อ๋อร้านนี่ชื่ออะไรนะเซมเบ้ อันนี้นะครับเป็นร้านข้าวโพดย่างมันย่างเผือกย่างข้าวโพดชีสลาวาแล้วก็ นี้ก็คือ ไอติม โอ้ยแล้วก็อันนี้คือคนสวยของเรา เป็นไงบ้างไหนพูดความรู้สึกที่มาสิ
ร้อนค่ะ
ร้อนค่ะ <laughs> ไป นี่นะครับที่ญี่ปุ่นมีจิ้มจุ่มเลยนะครับ import มาจากไทยแลนด์ โอเค ไปถ่ายรูปกันต่อนี่นะครับเข้ามาที่ร้านขายของญี่ปุ่นนะ ครับตรงนี้สแลมดัง แล้วก็มีอันนี้ชื่ออะไรนะเกมอะลืมชื่อแล้ว นารูโตะ นี่ มีโปเกมอนด้วย ญี่ปุ่นใช่ไหมคำถาม การ์ดโคนัน อ๋อ แล้วก็ ของเล่นนิดๆหน่อยๆ เฮ้ย กัปตันคิด ก็น่าจะมาจาก นี่แหละแต่ก็ถือว่า มีของเล่นให้เดินดูก็ ดีใจละ เฮ้ยเดอิดาระ โด อย่างเจ๋งแต่ตัวละ200นะ ราคาน่าจะแรงหน่อย ก็โอเคได้อยู่ นี่อันนี้คือที่ผมมีอยู่ หน้ารถผมนะครับตัวเรียกว่าอะไร ตัวติดหน้ารถอะ ตัวหัวดุกดิกอะ โอเค ถือว่าใช้ได้ อันนี้ก็มุม ของชำร่วย ห้ามจับบอกห้ามจับโอ้สวยมาก โอเค ครับแม่ อยากได้ก็ซื้อ น่ารัก เครื่องราง89 บาท นี่มีเต่าเงินเต่าทอง ถุงมือป้ายนี่น่ารัก ไปแต่ว่าเดี๋ยวเรากลับบ้านกันดีกว่านะครับทุกคน บ๊ายบาย โอเคครับทุกคนวันนี้เราก็คงจบ การเที่ยวของเราซะแล้วก็เจอกันอีกทีก็คราวไหนที่เราไป เที่ยวเล่นแล้วกันนะครับก็ วันนี้นครปฐมเอ้ยไม่ใช่ฉะเชิงเทราลาก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายดิบ๊ายบาย